ดีเจ้า วันนี้มาพบมาเจอกับแม่นม ชีวิตเรียบง่ายนะ มาเจ้า สวัสดีและสวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะ มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ส้มตำนะเจ้า ส้มตำง่ายๆ เนาะ สไตล์ง่ายๆ เดี๋ยวไปติดตามดูเด้อ มีอะไรในครกนะ อันนี้เวอร์ชันไม่เหมือนใครแล้ว ไม่น่าจะมีใครเหมือนนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไป เราไปติดตามกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาค่ะ ใครว่างก็เชิญนะคะ มาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนค่ะ ไปกันค่ะ ไปชมเลยค่ะ ตามขั้นตอนมีอะไรมั่ง ไปค่ะ แม่นมจะพาไปจนสุดคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันตามมาค่ะ สนใจก็ตวยมานะเจ้า ส้มตำชีวิตเรียบง่ายเป๋นอย่างอี้เด้อ หน้าตาออกมานะ ประยุกต์เอาค่ะ ตามสไตล์ของแม่นมเองเด้อ ทุกท่านเด้อ อย่าดราม่ากันเด้อ มีแค่นี้ก็กินแค่นี้นะ จัดไปค่ะ บริเวณตรงเนี้ยผักที่ในโต๊ะก็ใช่ของเราหมดนะ เส้นวุ้นนะ ไปติดตามทำไมเป็นสีอย่างนี้ ไปติดตามกันนะคะ เราทำด้วยอะไรนะ จากเส้นวุ้นสีขาวๆ ออกมาเป็นสีเหลืองน่าทานอย่างนี้นะคะ ไปติดตามชมนะคะ อยู่ขั้นตอนนะคะ แล้วผักในบ้านเรามีผักทุกชนิด เราไม่ได้ซื้อ เป็นผักปลอดสารพิษทั้งนั้นนะ อยู่ในบ้านเรานะ ผักเหือดผักอะไรเราก็เอามากินสดๆ ได้นะ แต่ดอกแคเราไปลวกนะคะ ทุกท่านที่เห็นตรงนี้นะ ตรงเห็นในโต๊ะก็กินได้หมดนะคะ ผักกินได้หมดทุกชนิดนะคะ นั่นเลยค่ะ ตำลึงฝรั่งเราก็เอามาเก็บนะ แล้วก็มีเครื่องเคียงก็มีนะ แค่นี้นะคะ ไปดูในครกกันค่ะ ตามไปค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย ที่เห็นนี่นะ แม่นมจะทำเมนูอะไร ทุกท่านรู้ไหม แม่นมก็จะทำแบบตามอัตภาพเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่สบายเพิ่งตื่นมาค่ะ เดินไปหลังบ้านไปเจอผักนะ ไปเจอผักเจอดอกไม้ชนิดนี้นะ เราจะมาทำเป็นอาหารเมนูที่ว่าง่ายที่สุดนะคะ แล้วเราประยุกต์เอานะคะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ นี่เลย ดอกแคหลังบ้านค่ะ ที่เพิ่งออกไม่กี่วัน ไม่กี่ดอกเนาะ โอเคนะคะ ไปติดตามกันค่ะ เพิ่มเติมมาคือมะเขือพวง แล้วก็น้ำอ้อยเนาะ แล้วก็มะนาวนะคะ มะนาวเก็บในใต้ช่องฟรีซนะ กลัวมันเสีย กลัวมันนั่นนะ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ พี่จงส่งมาให้ยังมีอยู่นะคะ ไปค่ะ ไปดูค่ะ เวอร์ชันอะไรจ้ะ แม่นมจะทำประยุกต์เอานะคะ มีเครื่องส้มตำนะคะ นี่มีมะละกอหนึ่งลูก สับ ปอกไปแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ จะแบ่งครึ่งทำนะ ไปติดตามกันค่ะ ผักบางชนิดเราจะลวก บางชนิดเราจะแก้มดิบๆ นะ เดี๋ยวตามแม่นมมานะคะ แม่นมค่ะ แม่นมก็อย่างว่าแหละเนาะ ทุกท่านคะ เข้าใจเนาะ ไม่ค่อยสบายแล้วขึ้นไลฟ์มากินยาก็ง่วงนะ อย่างทุกคนเห็นนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่กับแม่นมตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ผักตรงนี้ไปลวกเนาะ ไปลวกแกล้มกับส้มตำนะคะทุกท่านคะ เป็นผัก เขาเรียกว่าตำลึง ตำลึงอเมริกันนะคะ หรือตำลึงอะไรสักอย่างนะคะ นี่ อันนี้มีประโยชน์นะคะ นะคะ ไอ้น้องก็จะเก็บนะคะทุกท่านคะ เก็บค่ะ เก็บเอาตำลึง ตำลึง ตำลึงฝรั่งอ่ะ เรียกให้ชัดเจนว่าตำลึงฝรั่งเนาะ นี่ค่ะ สวยมากนะ นี่ก็จะเก็บ ตัดนะ เห็นไหมคะ เห็นเนาะ เห็นนะคะ ยอดเขาจะอวบๆ นู่นนะคะ นู่นนะคะ จะอวบๆ เนาะ นี่มันก็จะตัดแล้วไปลวกนะคะ ไปลวกแกล้มกับส้มตำนะคะ มันทำได้นะคะ บ้านใครมีเนาะ ก็ทำได้ แล้วแต่พื้นที่เขาเรียกอะไรเนาะ ทุกท่านคะเนาะ แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวมันก็จะทอดไปด้านนู้นนะคะ ซ่อนกล้องไว้ฝั่งนี้นะคะ ทานได้ค่ะทุกท่านค่ะ เขาถึงเขาจะมียางแต่เราเอาไปลวกนะคะ แล้วลูกเขาก็กินได้นะคะ ทุกท่านคะ ลูกเขาก็กินได้นะคะ นี่เราก็จะเอากำใหญ่ๆ เลยนะคะ ไปลวก ไปลวกค่ะ ลวกได้หลายชนิดนะคะ กับแกล้มน้ำพริกได้อะไรได้นะคะทุกท่านคะ อันนี้คือความรู้ ถ้าใครไม่รู้ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ตรงนี้นะ ใครจะทานไม่ทานเราไม่บังคับกันนะคะ โอเคค่ะ โอเค โอเคนะคะ แม่นงก็ได้พอประมาณเนาะ พอแล้วค่ะ แค่นี้พอแล้วเนาะ เราไปใช้ลวกนะ ได้ 1 กำนะคะ ไปค่ะ ได้แค่ 1 กำ ไปละค่ะ ไปกันค่ะ อย่างนี้เราจะลวกนะ กินดิบไม่เป็นนะคะ กินดิบไม่ได้นะคะ ประมาณนี้นะ ไป เราไปสับสับเสาะ สับสับเสาะๆ มะละกอนะคะ ป๊อกป๊อกนะคะ ส้มตำป๊อกป๊อกนะคะ ค่ะ หลานเอาให้เนาะ หลานที่ไฟไหม้วันนั้นแหละค่ะ เอามาจากสวนในนู่นนะ ที่ในอ่างนะ ที่มีเขื่อนอ่าง ที่อ่างข้างในนะ ลูกใหญ่มาก เราเห็นต้นเราก็จะเด็ดที่ต้น หลานบอกว่า อันนั้นเป็นฮอลแลนด์นะ เป็นฮอลแลนด์ ที่ผมเอามานี่ เอาลูกนี้ไป อ้าว แล้วเมนูตัวเองล่ะ เขาดิ้งกันเนาะ ตอนเย็นเขาจะนัดดิ้งกันตรงนั้นนะ แล้วก็เอาให้น้ามาก่อน บอกผมไปทุกวันนั่นแหละ บางทีลูกน้องมาก็สั่งให้ลูกน้องเอามาให้ก็ได้ ประมาณนี้ ก็เลย อ่ะ โอเค โอเค งั้นนะ เอาให้น้านะ โอเคนะ ก็เลยจบตรงนั้นไปนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราสับแล้วก็เราก็ขูดใช่ไหม ขูดค่ะ ค่ะ ง่ายๆ นะคะ แม่นมทำง่ายๆ นะคะทุกท่านค่ะ ทำค่ะ มีใครทำแบบนี้มั้งเนาะ คนง่ายๆ นะคะ คนง่ายๆ ค่ะทุกท่านค่ะ ตามอัตภาพนะ คือเมื่อคืนนี้กินยาพักผ่อน รู้สึกว่าเสียงใสมานะคะทุกท่าน ขอบคุณนะคะทุกท่านคะที่มาเฝ้าห้องอีกบ้านหนึ่งให้นะคะ บ้านแม่พวงระยาให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ มันหิวอะไรที่มันเปรี้ยวๆ มันคอแห้งนะทุกท่านค่ะ เข้าใจเนาะ คนที่หายจากเป็นไข้ฟื้นไข้มานะ เข้าใจเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าหมดฤทธิ์ยาจะเอาอีกไหม แต่ตอนนี้ที่พูดนี้ก็คือ เรื่องของเรื่องทานกาแฟมาแล้วค่ะ <laughs> ทานกาแฟมาแบบเข้มๆ เลยนะ งั้นมันจะง่วง เมื่อวานนี้นอนทั้งวันพี่น้องคะ แต่วันที่นู่นน่ะ ที่เริ่มเป็นน่ะ ที่ว่าไฟไหม้บ้าน ไอ้โกดังหลาน ไม่ใช่ดิ โคกหนองนาหลานน่ะ นั่นแหละ วันนั้นนอนซมแล้วเปรี้ยวปาก รู้สึกเปรี้ยวปาก อ่ะ ออกไปเดินหาอะไรมา มะม่วงหรืออะไรเนาะ พอดีนึกถึงว่า เออ ต้นมะยมเรามีนี่หว่า ห้องข้างๆ มันกิ่งมันยื่นไปไกลเนาะ แล้วก็ได้ไม้ละ ไม้สอยละ เดินไปหน้าบ้านนะ ยังไม่ได้ทันเลยค่ะ สายตาเหลือบไปเห็นควันพุ่งขึ้นมาค่ะ ควันดำๆ นะคะ ก็เลยตกใจอะนะ ไม่ได้เอากล้องไปใช่ไหม วิ่งมาเอากล้อง แต่ตาขาตั้งกล้องยังไม่ไปหรอกค่ะ ตั้งกล้องเอาภาพไปก่อน แล้วก็โทร อันดับแรกโทรหาเทศบาลก่อนนะ ได้โทรศัพท์โทรหาเทศบาลก่อน ลงไปหลายหน่วยงานเลยเนาะ สวัสดิการ หน้าห้องนายกนะ แล้วก็ศูนย์ สว ของเราเนาะ คือศูนย์ สว ของเราอะเป็นญาติกันเนี่ย ก็เรารีบเกินอะ จนหาเบอร์หลานไม่เจออะ เบอร์หลานก็อยู่ในเครื่องแหละ หาไม่เจอนะทุกท่านค่ะ นี่ความที่ว่าไม่มีสติเนาะ ไม่ มันเบลอไง มันกลัวจะไม่ทันไง อย่างน้อยก็แจ้งรถดับเพลิงมาก่อนอย่างเงี้ย พอโทรหาเต้ เต้โทรหาหลานแล้ว หลานก็ไม่ได้อยู่ แล้วพอดีไปค้นหาเบอร์หลาน โทรหาหลาน เออ อยู่ไหน อยู่ไหน เร็วๆ มาเร็วๆ นางไม่อยู่จริงๆ อะ พี่น้องเอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย เกือบไปแล้วค่ะ เกือบไปแล้วจริงๆ ถ้าเรามาอยู่ตรงนั้นมันอะไรจะเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ รถไถเอย อะไรเอย อุปกรณ์ เครื่องตัดหญ้งตัดหญ้า ตู้คอนเทนเนอร์ก็อยู่ตรงนั้นแหละ มีซื้อน้ำมันไปตุนไว้ไงฮะ เอาไว้ใช้งานอะ ดูดน้ำใส่สวนมั่งอะไรมั่ง พร้อม อุปกรณ์มันพร้อมนะคะ โอเค พูดไปยาวเกิน ขอโทษนะคะ โขลกพริกต่อนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้นะ ถ้าใส่น้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อยนะ กระเทียมค่ะ โขลกค่ะ ใส่มะยมไปด้วยนะ รู้สึกอยากกินอะไรเปรี้ยวๆ นะ ว่างั้นค่ะ ป้าพี่ อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดนะ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ โขลกค่ะ ทุกท่านค่ะ ทำง่ายๆ สูตรนี้ก็ไม่ตายตัวนะ พวกนั้นนะ ใส่กะปิ กะปิหวานนะคะ แต่ชูรสเราไม่ต้องนะคะ ให้น้ำตาลอ้อยเขาแตกตัวนะคะ จะเหนียวหนึบๆ เลย อย่างนี้นะคะ ที่จริงอะ ถ้ามะละกอสุกอะ เราจะได้อีกฟีลหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะทำแบบโบราณให้นะ แต่ถ้าได้มะละกอสุกเราต้องให้ เดี๋ยวจะทำอีกฟีลแบบส้มตำโบราณอะนะ มีขิงมีอะไรอ่ะ ปลาต่อไปเรา <coughs> ใส่มะนาวเนาะ ทุกท่านค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวที่พี่จงส่งให้นะคะ มะนาวหนึ่งลูก แห้งอย่างนี้แหละ มันยังไม่หายนะ ทุกท่านค่ะ นี่แหละ อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ ก็อย่างนี้แหละค่ะ เฉือนมะนาวนะ เฉือนมะนาว แล้วก็เม็ดไว้ เอาไว้เพาะนะ ไว้เพาะ ใส่ไปก่อนค่ะ โอเค <coughs> โทษที คอก็ยังแห้งระคายคออยู่เลย นี่ค่ะ มื้อเที่ยงนะคะ กาแฟยังไม่หมดเลยตรงนั้นค่ะ นี่แหละตื่นมาเนาะ ไปหาพี่ๆ เพื่อนๆ นะ แล้วก็รู้สึกหิวนะคะ รู้สึกหิวก็ลงมาตรงนี้ กาแฟยังไม่หมดค่ะทุกท่านค่ะ อันนี้คือกาแฟนะคะ ก็ยังอยู่ โอ้ย วางจนมดขึ้นนะทุกท่านเอ้ย นี่ค่ะ ทุกท่าน บางช่องเขาก็ไม่ขึ้นไลฟ์แล้วเด้อ เขาฝากให้ดูคลิปกัน โพสต์คลิปลงไป ไปดูคลิปให้กันก็ได้เนาะ ให้กันและกัน ดูแต่ซึ่งใจและกัน ทุกท่านค่ะ ขอโทษเด้อ นะคะ โอเค นี่น้ำปลานิดนึง โอเคนะคะ พอดีแอดมีมะเขือพวงเนาะ เอามะเขือพวงต้นเองค่ะ แต่ตอนแรกก็จะทำเป็นซุป แต่ก็ในตู้เย็นมีอะ ซื้อไว้ยังไม่ได้ทำ ไม่รู้ว่าร่วงหรือยังไม่รู้ นี่ อันนี้แอดก็จะใส่แทนมะเขือเนาะ นี่ค่ะ <coughs> เปรี้ยวไม่เปรี้ยว เดี๋ยวเรามีไอ้มะนาวเพิ่มอีกนะ มันแช่ตู้เย็น โอ้ ถ้าเมืองนอกเขาแช่กันอย่างนี้ เราก็ต้องเนี่ย มันละสงสัยคายแล้วค่ะ อ่ะ ใส่ไปเลยเนาะ มะนาวค่ะ กลัวจะไม่เปรี้ยวนะ <coughs> กลัวมันจะไม่เปรี้ยวก็จัดต่อค่ะ อุ้ย อันนี้น้ำเยอะ ทุกท่านค่ะ น้ำเยอะ ที่พี่จงส่งให้ คุ้มว่า แต่ของเราก็ยังเท่าไหร่อ่ะ เท่าเม็ดอะไรอ่ะ เม็ดถั่วเม็ดงาละมั้ง หรือเม็ดลำไยนะ แค่นั้นแหละ ยังไม่พร้อมที่จะนั่นเนาะ ยังไม่มีนะ นู่นนะ เดือนเมษา ของเราถ้าออกเดือนเมษาไม่ทันค่ะทุกท่าน แต่เดือนหน้านี้นะ ของอะไรจะแพง ลวกผักดอกแคก่อนเนาะ ประมาณนี้ดอกแคค่ะ แค่ลวกผ่านน้ำเฉยๆ นะคะทุกท่านค่ะ แค่ลวกผ่านน้ำเฉยๆ ก็ออกแล้วนะคะเนี่ย เขาเรียกว่าลวกเนาะ ลวกค่ะ แล้วก็ผักตำลึงฝรั่งนะคะ ลงไปค่ะ เอาลวก วันนี้เราจะกินแบบ กินกับส้มตำนะคะทุกท่านค่ะ กินกับส้มตำเนาะ จะประมาณนี้ เห็นไหม ธรรมชาติ เห็นไหม โอเคนะคะ นะ ผักสองสามอย่างก็อยู่ด้วยกันแล้วนะ รอไปสักพักนะคะทุกคน รอไปสักพัก โอเคนะคะ โอ้ น้ำเขาก็จะออกเหลืองๆ หน่อยนะ เดี๋ยวเราก็จะลวกวุ้นเส้นเลยนะ โอเคค่ะ ปุ๊บ ก็ให้กลับไปกลับมา ให้เขาสุกเลยนะ การได้ที่แล้วเราก็เอาตำลึงออกเนาะ ตำลึงออกแล้วเราจะลวกเส้นวุ้น เส้นวุ้น เอ๊ะ เราลวกไปเลยไหม เราจะได้น้ำผักซึมซับไปตรงนั้นด้วยนะคะ นะ แล้วก็ตรงนี้เราก็เอาน้ำราดนะคะ เอาน้ำเย็นราดนะคะ น้ำเย็นราดนะคะ นี่ค่ะ โอเค น็อกน้ำนะ น็อกน้ำเย็นค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาเส้นวุ้นลงเลยนะคะทุกท่านค่ะเนาะ เอาน้ำผักดีกว่าเนาะ ไปใส่ตรงนั้นนะคะ นะ โอเคนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ดู เส้นวุ้นเขาก็จะเป็นสีเขียวนี่นะ น้ำผักของตำลึงนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ มันเป็นน้ำสมุนไพร เราจะต้มดื่มกันเลยนะคะทุกท่านค่ะ ไม่ต้องดราม่านะคะ นี่ บอกแล้วว่าแอดชีวิตเรียบง่าย ทำอะไรแล้วเราต้องคูณสองเข้าไปอยู่แล้วแหละ นี่คือวิธีที่ประหยัดนะ นะคะ โอเคค่ะ โอเค โอเค นี่เลย อันนี้เราเอาน็อกน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเนาะ จะประมาณนี้นะคะ เส้นวุ้นรอไปแป๊บๆนะคะ รอเส้นวุ้น เส้นวุ้นได้ที่แล้วนะคะ เส้นวุ้นได้ที่แล้วนะ ไฟก็โอ้โห สะใจเหลือเกินนะ เนี่ย เส้นวุ้นเราก็เรียบร้อย ว้าย ออกมาเป็นสีเหลือง โอเคนะคะ นี่เราไปน็อกน้ำเย็นนะคะ ไปน็อกน้ำเย็นนะคะ สีเหลืองสวยมากทุกท่านค่ะ สวยมากเนาะ สวยค่ะ สวย ครั้งแรกนะคะ โอ้ นี่เองที่เขาไปเอาไปทำสีกันเนาะ ย้อมผงย้อมผ้าอะไรนะคะ เราก็รวบรัดตัดความ เราก็เอาน็อกน้ำเย็นไปเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ผ่านค่ะ แม่แช่ไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ผ่านน้ำเย็นค่ะ เรียบร้อย แค่นี้เองนะ สีเขาก็โอ้โหเนาะ แล้วก็พักไว้นะคะ พักไว้ค่ะ ไปค่ะ ไปทำส้มตำ โอ้ย มาค่ะ ใส่อันนั้นไปแล้วพูดไปซะแนว โอ้ย ปิดกล้องเฉยเลยทุกท่านคะ มาค่ะ ใส่มะเขือพวงไปด้วยแล้วนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มา ใส่โซ่ ใส่เส้นค่ะ ไปค่ะ ใส่เส้นเลย ไม่มีไอ้มะเขือเทศเนาะ เราจะทำสไตล์ของเราอะนะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ค่ะ ดูเถอะว่าจะเผ็ดจะเค็มอะไรไหม ถ้าเค็มเราก็เพิ่มเส้นแค่นั้นเองเนาะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ไม่สบายนี่แหละ จะกินนี่แหละ จะกินส้มตำนี่แหละค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวเราค่อยชิมเนาะ รสชาติจะเป็นยังไงนะ เราไม่ใส่ผู้ใหญ่ชูนะ ผู้ใหญ่ชูเราไม่เล่นนะวันนี้นะ โอเค หน้าตาเขาก็ไม่เหมือนทั่วไปอะนะ ประมาณนั้นนะ โอเคค่ะ พี่น้อง ก็จะใส่นางเอกไปนะคะ ใส่นางเอกไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ โอเค อือฮึ มันจะดูออกไปแห้งเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บเนาะ อุ้ย ชิมดูก่อน ฟ้า อร่อยค่ะ ค่ะ แล้วสะเด็ดน้ำแล้วนะ เส้นวุ้นสะเด็ดน้ำเราก็เอาลงในครกเลยค่ะ เราไปโขลกลงในครกเลยนะคะ ไปค่ะ นี่ค่ะ สีสันเขา โอ้ นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปสากนะ คลุกค่ะ คลุกอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอได้ที่เราไปจัดโตกกันเลยนะ จัดขันโตกกันเลยค่ะ ใส่จานค่ะ ไปค่ะทุกท่าน แล้วเราก็จัดใส่จานกันไปเลยค่ะ จัดใส่จานกันค่ะ ค่ะ ฝีมือค่ะ ฝีมือไม่ได้ขั้นเทพนะคะ ฝีมือสมัครเล่นค่ะ มาค่ะทุกท่านค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ ดูจัด ดูจัด ดูจัดจานผัก วันนี้เน้นผักนะ วันนี้ขอกินผักนะคะ ขอกินผักไม่ได้กินเนื้อนะ ส่วนมากจะเป็นเนื้อ เอาพูดเป็นมังสวิรัติแล้วกันเนาะ ไปค่ะ เส้นวุ้นค่ะ ลงไปค่ะ กลบไปข้างใต้นะคะ เราก็คลุกคลุกเฉพาะในครกแค่นั้นนะคะ วิ่งไปก่อนก็คือมะเขือพวง <laughs> มะเขือพวงที่ต้นข้างบ้านค่ะ นั่นค่ะ เก็บไว้บ้านก่อนเนาะ ไหนค่ะ นั่นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เห็นนะคะ ไปค่ะ นั่นเลย หน้าตาเขาก็ออกมานี่ทำแบบรวบๆ นะ ตามอัตภาพนะคะ ตามอัตภาพสิ่งของที่เรามีแค่นั้นเองนะ แล้วก็สีสันของเราก็ดอกอัญชันต้องเป็นนางเอกหรือพระเอกนะ ช่วงนี้ดอกอัญชันก็ดอกเล็กๆ นะ ไม่มีหลายชั้น ไปติดตามกันใกล้ๆ ค่ะ เสร็จแล้วจัดจานค่ะ จัดในโตกนะคะ มาค่ะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ คือจะกินแบบผักๆ นะ วันนี้ผักเยอะมากนะคุณผู้ชมค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ และแล้วเขาก็ออกมาประมาณนี้นะ ผักมีหลายชนิดมากนะคุณผู้ชมค่ะ โรยค่ะ โรยนะคะ นางเอกของเราก็คือดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันหน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็มีผักนะ คะน้าเม็กซิกันเราก็มีนะคะ ผักไอ้ตำลึง ตำลึงฝรั่งเราก็มีนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็มีผักหลายๆ ชนิดนะคะ ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นนะคะ นี่ค่ะ ของแม่นมนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำผักๆ นะคะ วันนี้เราเรียกว่าเมนูผักๆ กันแล้วกันนะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วเน้อเจ้า มาเน้อเจ้า เสร็จแล้วเจ้า ส้มตำนะคะ ส้มตำค่ะ นี่ผักเคียงนะคะ เครื่องเคียงก็มีแค่นี้นะคะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ ลวกหมดแล้วค่ะ ผักอันนี้ ผักฮี้นะ สามารถกินได้นะคะทุกท่านค่ะ แล้วก็มีใบยอดมะตูมนะคะ ยอดมะตูมตรงนี้ค่ะ ยอดมะตูมนะคะ อันนี้ก็ดอกแคนะ ดอกแคหลังบ้านค่ะ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในบ้านเราหมดนะ ผักนะ ผักทุกชนิดที่อยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้ซื้อไม่ได้หานะคะ มาค่ะ ทุกท่านค่ะ มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า แม่นมทำเสร็จแล้วนะเจ้า ฝากกดไลก์กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะเจ้า ฝากติดตามด้วยเด้อ แล้วไปเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะเจ้า ขอบคุณจ๊าดนัก ขอบคุณจ๊าดหลาย ขอบคุณบ่ดาย มีแต่น้ำใจ๋ใจ๋จริงหื้อนะเจ้า ขอบคุณที่มารับชมนะเจ้า ขอบคุณมากๆ เลย สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนนะเจ้า มาค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ตึกมาลีนนท์ กทม. ตอนนี้เฝ้าระวังกันอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกสาวก็ออกจากตึกแล้วค่ะ แม่จันวงออกจากตึกได้ค่ะ เขาบอกมาอยู่ที่โล่งแจ้งหรือปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ใช่ลูกสาวเลย แม่ก็คุยกับลูกสาวจนโล่งใจอะนะคะ